สวัสดีค่ะเซียนน้อย
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็ตามมาฮอดเฮียนฮอดซ่านเนาะมื้อนี้ก็ได้ ตามมาฮอดหม่องฮอดบ่อนเป็นไดลงไปกรุงเทพเป็นไดแนะน้ำท่วมบ่ล่ะ
โอ้ย เกือบมาบ่ได้น้ำแห้งคักฝนตกซุมื้อแหม
แถวรามอินทราให้ว่าท่วมเกินว่าดิเบิ่งในข่าว
ท่วมเบิด ท่วมคักท่วมแน่รามอินทรานี่ล่ะ เครื่องรถเอารถ
ได้ไปหาหมู่หาพวกว่าบัดนี้ที่ว่าที่ลงไปเบิ่งในส่วนตัวเลขของพรรคพวก แถวเซียนอยู่แถวกรุงเทพน่ะได้ไปหาบ่
เออ ได้ไปอยู่ตัวล่ะ ไปกะ ไปพ่อ อาจารย์สมานอยู่
โอ้
พ่ออาจารย์สมานเพิ่นก็อยู่แถวแถวนนทบุรีเนาะ อยู่แถวกองสลากนั่นล่ะ
อืม อืม
เพิ่น
แล้ว บัดนี้ ได้ข้อสรุปว่าจังไดในส่วนตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC เฮาก็ได้
เอออาจารย์สมานเพิ่นกะ เพราะท่านใดใหายมาที่เพิ่นใหายตั้งแต่ชุดเต็มมา
ให้ตั้งแต่ชุดเต็มมา
ชุดเต็มมา อันเพิ่นบ่ทันได้จับคู่แหม
โอ้ยังบ่จับกู
บ่ทันได้ บ่ทันจับคู่แล้วก็บ่ทันได้เน้นบ่ทันได้ให้ตัวเดียวมาดิ
มาในเลขที่อาจารย์สมาน บอกมานี่มาตรงกับเลขเซียนหน่อยบ่ FC ถ่าหลายเด้ในส่วนเลขหลักหน่วยเซียนหน่อยเนี่ย
อัน เลขส่งคือสิบ่ตรงกันปานใดดอกกับอาจารย์สมาน
บ่
กับเซียนหน่อย
อืม
เลขบ่คือกันดิ มันสิเอามาใส่กันก็ได้อยู่ดอกว่า
ก็เอาแนวทางเจ้าหั่นละตามที่ไป
นั่นล่ะ
เปรียบเทียบกันเรียบร้อยแล้วมีความเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ในส่วนตัวเลขหลักหน่วย เหนือได้หลักร้อยตัวใดมาแต่ว่าคนถ่าหลักร้อยอาจารย์สมานหลายหลายเดี๋ยวนี้
อันหลักร้อยเพิ่น
เพิ่นฟันให้ไปเพิ่นมาไป
ฟันแล้วดิ
อืม
ให้ไปถามอัน รวยบ่เลิกเด้อเพิ่นอยู่ใกล้กันคัก
อืมโอ้ลงไปก็ด้วยบ่เลิกวันเถอะลงไปบางนึง
หลักร้อย แม่นไปกับรวยบ่เลิก
จังไดเดี๋ยว สิไปสัมภาษณ์ด้วยบ่เลิกอีกรอบนึง
เพราะว่า
เพราะว่าหลักร้อยนี่โอ้ FC เรียกร้องมาหลายเหลือเกินหลักร้อยเอาหลักร้อยตัวเดียวก็พอแล้วอาจารย์สมานว่าซั่นว่า บัดนี้ในส่วนของเลข เซียนน้อยเนี่ยเป็นจังไดแน่งวดนี้ ได้ตัววิ่งจังไดบนตัวใดแน่
โอ้เลขของเซียนหน่อยมันคือมา แปลกๆหมู่บุงวันนี้
เอา
มาบ่คือหมู่ปานใดดิ
หลักหน่วยหลักหน่วย
แต่หลักหน่วยนี่กะ งามอยู่ดิมาอยู่มางามอยู่หลักหน่วยงวดนี้ น่าสิ อันนี้อยู่งวดนี้น่าสิมาอยู่ดอก
งวดนี้จับปูให้บ่งวดนี้
จับให้อยู่ค่ะ จับคู่ให้แล้วล่ะ
เป็นไหนลงไปเบิ่งทั้งพุ่นในเลขวิ่งเขาเจ้าพากันเด่นทั้งเด่นตัวใดมาฟักพวกที่อยู่กรุงเทพ
พระเจ้าเด่นเจ็ดอีกงวดนี้
เด่นเจ็ดอีกแล้ว
เด่นเจ็ดอีก
โอ้ยงวดบางหนึ่งกับบ่มีหอนหักงวดนี้สิมาเด่นเจ็ดอีกเช่นใดน้ำบันแต่มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างแหละวะ
ก็จังว่า เพิ่นเด่นให้มาเจ็ดมันสิมันคือมาตัวเก่าอีกว่าซั่นดอก
โอ้
แต่ก็ใกล้
คิดว่ามีความเป็นไปได้บ่ในส่วนตัวเซียนน้อยบัด
เจ็ดบ่
เจ็ดเจ็ด
คือสิ
มีบ่มีอยู่ในสูตรในล็อกบ่
บ่มายากอยู่ดอกเจ็ด
มายากอยู่ดอกเนาะอ้าวเห็นบ่บัดนี้
งวดนี้ มายากมายาก
จังซั่นตัวคันบ่ถามกันบ่รู้นี่ความคิดบ่ตรงกันแล้วบัดนี้ เซียนแต่ละเซียนเริ่มบ่ เริ่ม แตกสานะโมแล้วเด้อบัดนี้ครับนี่ล่ะมันน่าสนใจอยู่หม่องนี่ล่ะงวดบางนึงได้เจ็ดทุกสำนักได้มันบ่
แม่น
บัดนี้ก็หลุดทุกสำนักงวดบางนึงได้เจ็ดทุกสำนักกันบ่ล่ะ แต่ว่าบัดนี้งวดนี้เนี่ย ลังสำนักก็ได้เจ็ดลังสำนักก็บ่ได้เจ็ด
อันน่ะ ของเซียนน้อยวานสิบ่มีแล้วเจ็ด
เอาลองเบิ่งดูล่ะลอง
เออ
ไอ้บอก FC เฮาดูล่ะว่ามีตัวใดแน่อันนี้คือในส่วนของเซียนน้อยเด้อครับ FC ครับบ่ได้ว่า ทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ อันนี้คือส่วนตัวของเซียนน้อย ไปหาหมู่พวกเพื่อนฝูงแล้ว ได้ตัวเลขตัวเบอร์มาแล้วมาวิเคราะห์กับของเจ้าของแล้ว สรุปแล้วได้ตัวเด่นตัวใดมาในส่วนเลขวิ่งงวดนี้
เอาส่วนนั่น ของเซียนน้อยเนาะ เลขวิ่งเอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะ
เอาวิ่งก่อน
เพราะว่าหลักหน่วยเฮาก็ปล่อยไปแล้วดิ
เอา
ก็ต้องจับคู่ตัว
จับ
อืม
แม่นอยู่แล้วปล่อยแต่ซ่องเจ้าเนาะซ่องข่อยยังบ่ได้อยู่เนาะก็บอก
เออ เอาสันเอาวิ่งไปก่อนสันเอา
ไปนำตา เอาวิ่งนำเอาจับคู่นำ เอาเลขวิ่งมีตัวใดเนี่ยครับ วิ่ง
งวดนี้ก็ว่ามัน1กับ8แล้วเลขวิ่งนี่
โอ้ตัวใดตัวเด่นฮะนี่
เด่นเป็นหนึ่ง
โอ้เด่นที่หนึ่ง
เด่นหนึ่งงวดนี้
วิ่ง1กับ8 เน้นไปที่หนึ่งเนาะ
แมน เน้นไปที่หนึ่ง
ฟันไปที่หนึ่ง ลักหน่วยเดี๋ยวบัดนี้ ลักหน่วยได้ตัวใดแนงวันนี้
หลักหน่วยนี่ไม่มีศูนย์มีหกมีสอง มีเก้ามีสาม
มีหาตัวคือเอา
หาโตคือเก่าค่ะ
งวดบางนึงนี่จับคู่เขาเป๊ะดิเนาะ
เขาเลยแล้วเขาเป๊ะเลย2 3 3 2เนาะ
งวดบางนึงจับคู่เขาเป๊ะงวดนี้ก็ต้องแนมอีกแต่ว่าบาดนี้ ในส่วนจับคู่งวดนี้ได้จักคู่บัน
กระซิบกูคือเก่า
10คู่คือเอา
แมนค่ะ
มีตัวใดแน่ที่นี่ เราสู่ FC เขาฟังนะ
จับคู่เนาะ10 16 12 13 19ส่วนติดหนึ่งเนาะนี่เนาะ
โอ้มีติดหนึ่งกับติดแปด
แมน มีติดหนึ่งกับติดแปด บัดนี้80ก็จะมีแปดโอแปด หลักแปดก็จะมี80
ครับ
86
ครับ
82
ครับ
89 83
เดี๋ยวเก้าแปดสามจิบโต
เนาะ10 ตัว
บัดนี้ครับตัวเด่นให้ไปบัดนี้งวดนี้
บาทนี้ก็คัดตัวเด่นให้อยู่คันส่วนติดแปดนี่เนาะ86ตัวเดียว
ติดแปดมี86ตัวเดียวที่น่าสนใจมันบ่
แมน แมนค่ะ
ตัวฟันตัวฟัน
ตัวฟันตัวฟันมี 86 ตัวเดียวในส่วนติดแปดนะครับผู้ชมครับ
ตัวฟันเลย 86ตัวเดียว แมน
ฟันตัวร่องก็มีอยู่
ในส่วนติดหนึ่งเดี๋ยวบัดนี้
บาทนี้ส่วนติดหนึ่งนี่ เด่นไปที่ สามคู่พุ่นเด้
โอ้ติดหนึ่งมีสามคู่
หนึ่ง สามคู่มี
คือเบ็ดเสร็จแล้วมีเลขร่วมกันแล้วนี่มีสี่หาง
แมนแมน
เนาะมีสี่หาง
ค่ะ
เทิงติดหนึ่งติดแปดนี่มีอยู่สี่หางร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
มีตัวใดแน่ที่นี่
16
16
12
12
19
19
สี่ชุด
สรุป โอ้สรุปแล้วว่ามีเลขสี่ชุดก็คือ16 12 19 86เนาะ
ค่ะ แมน
เอาโชว์ให้เพื่อนเบิ่งแน่มานี่เจ้าหน่อยโชว์ให้เพื่อนเบิ่งแน่ตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้เอา นี่เอาพ่อพี่น้องเบิ่งเด้อแคปจอไว้ครับผม เอาไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้ออย่าเอาไปโดดซักเด้อ ให้พินิจพิจารณาดีๆชอบตัวใด หรือว่า ในกรณีจังไดก็ ลองเอาไปลงทุนเบิงนะครับลองเอาไปเป็นแนวทางเบิงทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับว่าพุ่นเลขก็ได้ผมซื้อมานี่ก็บ่ได้ถือทุกงวดดอก ลังเทีย3 เชียง4งวดก็ค่อยถือเที่ยนึงใจมันหักก็ เปลี่ยนสั้นละพ่อพี่น้องแค่ใจรักนะครับ ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิงว่างวด16กันยายน2565มีตัวมักตัวชอบบ่ในส่วนของตัวเลขเสี้ยนหน่อยซึ่งงวดวังหนึ่งนี่ก็เข้า2332เข้าตัวเน้นพร้อมบ่ งวดวังหนึ่ง
อันบ่ได้เข้าตัวเน้นค่ะ
โอ้บ่เข้าตัวเน้นแต่ว่าเข้าอยู่ในหลัก
เขาอยู่ในหลักที่จัดชุดให้
โอ้ที่จับจุดให้พร้อม
กับวิ่งเนาะ
ครับผม
วิ่งเขาลักหน่วยเขาเด้
โอ้เข้าทั้งวิ่งทั้งหลักหน่วย
แมน
ก็ถือว่าต่อกันมานี่หลายงวดเติบเลยดีเนาะว่าแล้วก็ได้
ค่ะ หลายงวดแล้ว
คันผู้ใดบ่มักเลขหลายตัวก็ซื้อแต่ตัวนี้ ก็เอาแต่ตัวนี้ไปลงทุนคันผู้ใด
ได้จังสันก็ได้ค่ะ
ที่จริงเลข10ตัวบ่หลายดอกไปกลับบ่นี่นะ
อันนี้ไม่ต้องกลับค่ะ
อันนี้บ่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับเลยเอาตรงๆเลย
โอ้แม่นอีหลีเนาะไอ้สัมภาษณ์เซียนน้อยเที่ยวก่อนๆก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับค่ะ
ให้ ครับไม่ต้องกลับเลขนี่คือออกตรงๆเลยฉันออก
ตรงๆ ค่ะถ้าติดแปดกะตัวเดียวเลยค่ะ แขนๆเลย
86เลย
86ค่ะ
ว่ามันอึ่งตกหมวกติ
นี่แขนๆเลย
ตัวเดียวเลย
ถ้าติดหนึ่งเนี่ยคือ16
ก็ลอง
12 19เนาะค่ะ
ครับผม
น่าเสี่ยงที่สุดก็คือ16 19เนาะ
น่าสนใจว่าต่อ
น่าสนใจ
หมายถึงว่าชอบส่วนตัวเซียนน้อยมากที่สุดก็คือ 16กับ 19นั่นเห็นบ่ท่านได้ถามกันมันก็มี
ค่ะ ค่ะ
แนวทางให้มันชัดเจนขึ้นมาจังซี่ตัวละ เอาชอบก็จัดคัดกับพานครับผมพ่อพี่น้องครับผม ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกกับอยู่รามอินทราบาทนี่ ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง นะครับมีความเป็นไปได้และก็ความเป็นไปบ่ได้เท่าๆกันฉะนั้นแล้วให้ใส่วิจารณญาณในการรับชม ทางเซียนน้อยเองแล้วก็ทาง ทีมงานเองก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น แล้ววันนี้ ตั้งแต่เฮ็ดเลขชุดนี้ออกมาแล้วเซียนน้อยท่านลงทุนหยิบจับลอตเตอรี่ไป
จับมาแล้วนี่ค่ะลายแล้วลอตเตอรี่86ตัวเดียว
บ่ 86โอ้ให้ว่าใจนี่เป๋ไปทั้ง86หลายก็
ไป 86ค่ะ
หลายก็ทั้งชุดติดหนึ่งวันต่อไป
แมน
แล้ววันนี้เป็นไหนหลังจากที่หยิบจับลอตเตอรี่มานี่ในส่วนความฝันอีหยังเฮามีฝันอีหยัง
โอ้ยฝันดีแห้ง
บ่
ฝันว่าไปเก็บผักหวานนี่ได้เต็มกระสอบเลยค่ะ
เก็บผักหวาน
ไปเก็บผักหวานได้เต็มกระสอบคนอื่นบ่ได้ดอกได้แต่เจ้าของเต็มอัดยัดเลย
โอ้ แม่นแล้วแม่นแล้วจัน แม่นแล้วก็
นี่
คือแต่เขาเคยฝันลักษณะนี้ยักเทียบ่
ฝัน
ฝันไอ้เคยฝันว่าไปเก็บผักวงผักหวานสิเคยถือเลขบ่ฮะนี่
เค ยถือเลยล่ะ
บ่
ซ้ำจับว่างพุ่นล่ะคันทั้งฝันว่าไปเด็ดยอดใหม่นี่
โอ้เฉพาะงวดนี้มั่นใจก็งวดก่อนต้องขันเว้าซั่น
คือ มั่นใจตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้
ส้มนี่ก็คือ
แล้วมั่นใจว่ามันสิเป็นลางบ่
ร่องจักสิเป็นบนเป็นล่างเด้อแต่ว่าเฮาฝันดีอยู่
ว่าเพิ่นเสี่ยงตัวใดไว้ล่ะที่ฝันเก็บผักหวาน
เว้าถึงเสี่ยงเนาะบ่ได้เสี่ยงแต่ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้ว
โอ้ซื้อลอตเตอรี่มาบ่ได้เสี่ยงแต่ว่าหังมาฝัน
แมน
อ้าว โอเคครับชัดเจนครับในส่วนของตัวเลขเซียนน้อยพารวยหรือเซียนน้อยรามอินทรานะครับคนคนเดียวกันกติขออนุญาตสรุปทีมไทยไว้ในส่วนของตัวเลขงวดวันที่16กันยายน2565ครับ
ค่ะ
เลขหลักหน่วยเซียนน้อยเนี่ยให้แนมดีๆครับ พลาดยาก นะครับก็มีหลุดนะครับว่าโมเมนว่าบ่มีหลุดก็มีหลุดคือกันแต่ว่าก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันกับหลายหลายสำนักเบิง นะครับซึ่งเซียนน้อยก็ให้มา5ตัว นะครับหลักโดยเฉพาะหลักหน่วยนะครับมี0มี6มี2มี9มี3ในส่วนเลขวิ่งบัดนี้ เลขวิ่งให้ไปที่1กับ8เน้นไปที่1นะครับผม ในส่วนจับคู่ก็มีอยู่10หางด้วยกันครับก็มี1 0 1 6 1 2 1 3 1 9ในส่วนติด1เนาะและส่วนติด8ก็มี80 86 82 89 83ซึ่งก็คัดเป็นตัวเน้นออกมาอยู่4หางด้วยกันครับพ่อพี่น้องโดยที่แยกออกมาเป็นติด1มีอยู่3หางคือ1 6 1 2 1 9ส่วนติด8มีอยู่1หางก็คือ8 6เม็ดเดียวครับพ่อพี่น้องครับโดย เซียนน้อยเองนี่ก็บอกว่าน่าจะไปที่86มากกว่าชอบนะครับ หลังจากที่หยิบจับลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้ว ในส่วนตัวเลข86นี่ก็ได้มาฝันว่าได้ไปเก็บผักหวานวันต่อบ้านเฮาเอิ้นหยังงูผักหวาน
กับผักหวานคือกันล่ะ
โอ้บ้านเฮาก็เอิ้นผักหวานคือกันบ่แม่นผักขมเด้อพ่อพี่น้องครับผักหวาน
ผักหวานคือเก่า
เอิ้นแนวเดียวกันอยู่ว่าพื้นไทยครับอีสานก็ได้อะ ก็ชัดเจนดีครับพ่อพี่น้องครับในส่วนของตัวเลขเซียนน้อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนเซียนน้อยเท่านี้เดี๋ยวจังไดสิมีต่อเติมอีหยังอีกบ่มีเพิ่มเติมอีกบ่ในส่วนอีกจ่อมืออีก 2-3 มื้อก่อนเลขสิออกนี่เซียนน้อย
ก็อาจสิมีเนาะค่ะเนาะ
เนาะ
ก่อนมื้อเลขออกเนาะ
อาจสิฟันเม็ดเดียวโคโลเลยก็เป็นไปได้
ค่ะ
ต้องพินิจพิจารณาซะก่อนแม่นบ่
ค่ะ
โอ้นี่ ก็แปลว่าชุดนี้ก็ยังบ่ชัดเจนเท่าไหร่สิมีชัดเจนเจาะลึกเข้าไปมากกว่านั้น
เนี่ย
ในก่อนเมื่อก่อนเลขสิออก
ค่ะอาจจะมีตัดออกเนาะค่ะเนาะ
โอ้นี่นานสิมีตัดออกให้หน่อยหางลง
ตัดออกค่ะตัดออกให้มันเหลือหน่อยลง ก็สิ จ้อจั่นเขานะ
โอเคโอเคครับผม
ค่ะ
ซึ่งวัดวังหนึ่งนี่ก็ ถือว่า บ่ธรรมดาเลขที่จริงนะเลขใน100โตเนี่ยมีอยู่10โตบ่ต้องกลับนี่ถือว่ามีอยู่10โตบ่ต้องกลับเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับถือว่า บ่ธรรมดาเด้เนาะเลข100โตเนาะ ตัดออกเหลือ10โตเนี่ยก็ 10% ใน 100% ละไป นะ เนาะเอาจังไดก็รบกวนเซียนหน่อยซ้ำนี้ครับคลิปนี้ครับขอบคุณเซียนหน่อยหลายๆครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ